การมีชีวิตคู่ที่ผาสุกคงจะเป็นความฝันของใครหลายๆคน แต่ปัญหาระดับชาติที่พาไปกังวล ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตาม คือทำเยี่ยงไรให้เข้ากับครอบครัวสามี สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Hush ริษยามรณะ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่คู่ของแจ็คสันและเฮเลน ทั้งสองเป็นคู่ที่คบหากันมานาน และเมื่อถึงฤดูกาลคริสต์มาสแจ็คสันก็ได้พาเฮเลนกลับมาบ้าน เพื่อมาเฉลิมฉลองด้วยกัน ซึ่งเฮเลนก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่แจ็คสันพากลับมาบ้าน บ้านของแจ็คสันนั้นใหญ่โต มีอาณาเขตกว้างขวาง เป็นฟาร์มเลี้ยงม้าสุดปลายชนบท ซึ่งเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเทศกาลเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงที่บ้านก็ตกดึกยามวิกาลแจ็คสันบอกว่าแม่ได้เตรียมห้องให้พวกเราแล้ว ให้อยู่กับคนละห้องคนละฝั่งแต่แจ็คสันก็อดใจไม่ไหวที่จะนอนร่วมกันกับเฮเลน เลยไม่สนห้องที่แม่จัดวางเอาไว้ นอนด้วยกันคงสนุกมากกว่า นอนจับมือด้วยกันทั้งคืนเลย ในเช้าวันต่อมาเฮเลนตื่นขึ้นมาเนื่องจากมีคนเคาะประตู เธอก็คิดว่าเป็นแจ็คสันเลยลุกขึ้นมาโดยไม่คิดจะใส่เสื้อผ้า และก็ต้องเซอร์ไพรส์เนื่องจากคนที่เข้ามาคือมาธาแม่ของแจ็คสันสำหรับเฮเลนแล้ว นี่เป็น first impression ที่เธอไม่อาจคาดคิด แต่ดูเหมือนว่ามาธาแม่สามีจะไม่ค่อยซีเรียสเข้าใจว่าลูกชายเป็นยังไง เมื่อคืนคงสนุกด้วยกันน่าดูเฮเลนใช่ไหมจ๊ะ เธอสะสวยมากนะ แต่จะดีมากกว่าถ้ามีเสื้อผ้าสวมใส่ รีบแต่งตัวเธอ เดี๋ยวเราจะไปขี่ม้ากัน ซึ่งในวันนั้นแจ็คสัน เฮเลนและมาธาก็ได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยกัน ขี่ม้าตลอดไปรอบฟาร์ม เมื่อเวลาล่วงเลย มาธาก็บอกว่ารีบกลับกันเถอะ เดี๋ยวเราต้องไปโบสถ์กัน แม่มี plan ให้พวกเราตลอดสัปดาห์เลยนะ ซึ่งดูเหมือนว่าแจ็คสันจะบอกว่าไม่เป็นไรแม่ เราจะอยู่กันไม่นาน อีก 2-3 วันก็กลับไปทำงานแล้ว มาธาก็บอกว่าแล้วแต่ลูกเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องไปโบสถ์กันนะ กลับบ้านไปแต่งตัวกัน เมื่อถึงเวลานัดหมาย เฮเลนก็ลงมาจากบันได พร้อมเสื้อผ้าน้อยชิ้น มาธาก็แนะนำว่าข้างนอกมันหนาว สวมผ้าพันคอไว้หน่อยก็ดี และในจังหวะนั้นเอง ผ้าพันคอไปเกี่ยวเข้ากับจี้ห้อยคอของเฮเลนทำให้มันขาดหลุดรุ่ย เฮเลนก็ตอบว่าไม่เป็นไร มันเก่าแล้ว เกี่ยวนิดเดียวมันก็หัก แต่เมื่อมาธาได้เห็นจี้ห้อยคอ ในนั้นมันมีรูปภาพของพ่อและแม่ของเฮเลนอยู่ มาธาเลยรู้สึกสำนึกผิด เลยอาสาจะไปซ่อมให้ ซ่อมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันเอามาคืนนะ ทั้งสองพูดคุยกันได้ไม่นาน แจ็คสันก็ลงมาจากชั้นบน ด้วยเหตุนี้ทั้งสามเลยดิ่งตรงไปที่โบสถ์ที่นั่นแจ็คสันได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ญาติมิตรรอบบ้าน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน เนื่องจากเขาทำงานในเมืองแรมปี งานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในโบสถ์ถูกจับอย่างเรียบง่ายเมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพทั้งสามก็ได้กลับบ้านมามาธาก็ชักชวนให้ทั้งสองนั้นอยู่ต่ออย่ารีบกลับไปเลยนะแจ็คสันก็ตอบว่าไม่ได้พวกเราลางานแค่ไม่กี่วันซึ่งนั่นทำให้มาธาต้องเศร้าเนื่องจากเธอเป็นหญิงม่ายที่ต้องดูแลบ้านหลังใหญ่เพียงลำพังฟาร์มก็ต้องรับผิดชอบลูกชายยังไม่อยากอยู่บ้านอีกเป็นผู้หญิงที่แกร่งทั้งงานบ้านและงานฟาร์มเธอก็ดูแลบริหารอยู่เพียงผู้เดียวในเช้าวันต่อมาเฮเลนเธอได้ออกขี่ม้าเล่นจนหลงทางและแวะถามไถ่เส้นทางจากเจ้าของโรงเชือดไก่ชาวบ้านที่นี่เขาก็เป็นกันเองแนะนำเส้นทางจนเธอสามารถกลับบ้านได้เมื่อกลับมาถึงที่บ้านก็พบว่าทุกอย่างถูกจัดแจงอย่างสวยงามดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือมาธาที่คอยจัดระเบียบในบ้านหลังนี้และแจ็คสันก็ได้บอกกับเฮเลนว่าเขาทนแรงโน้มน้าวจากแม่ไม่ได้เลยอยู่ที่นี่ยาวจนถึงงานปีใหม่ซึ่งเมื่อถึงเวลาเขาดาวงานเลี้ยงก็ถูกจัดอย่างเรียบง่ายในบ้านที่หรูหราผู้คนต่างฉลองเฮฮาด้วยความยินดีและในค่ำคืนนั้นเองแจ็คสันกับเฮเลนก็ยังไม่ลืมที่จะหวานกันโดยลืมไปว่ามีแม่คอยสอดส่องอยู่ซึ่งมาธาผู้เป็นแม่เมื่อเห็นว่าลูกชายมีความสุขก็ไม่ได้กีดกันปล่อยให้ลูกๆเสกสมอยู่บนโซฟาโดยที่เธอทำเป็นมองไม่เห็นเมื่อเวลาผ่านล่วงเลยก็ได้เวลาที่แจ็คสันและเฮเลนต้องกลับไปทำงานก่อนจากลามาธาได้คืนจี้ห้อยคอให้กับเฮเลนที่เธอบอกว่าจะไปช่วยซ่อมให้ซึ่งเธอก็ทำตามสัญญาเฮเลนก็ขอบใจมากที่แม่สามีทำให้ได้เช่นนี้เมื่อกลับมาที่เมืองไม่นานเฮเลนก็กลับมาทำงานของตนแต่ทว่าวันนั้นเธอกลับมีอาการแปลกประหลาดคลื่นไส้อาเจียนนั่นก็เพราะว่าเธอได้ตั้งครรภ์ดูเหมือนว่าการคุมกำเนิดของเธอจะมีจุดบกพร่องเฮเลนได้บอกความจริงกับแจ็คสันซึ่งแจ็คสันก็ไม่ลังเลเลยที่จะขอผู้หญิงตรงหน้าแต่งงานนี่เป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวเขาแจ็คสันก็โทรบอกผู้เป็นแม่ว่าเราจะแต่งงานในอีกไม่ช้ามาท่าเลยเสนอว่าให้กลับมาจากงานแต่งงานที่บ้านสิที่นี่เพียบพร้อมทุกอย่างซึ่งแจ็คสันก็ทำตามคำแนะนำของแม่งานแต่งถูกจัดขึ้นที่ฟาร์มโดยมีผู้คนมากมายและเครือญาติมาร่วมแสดงความยินดีในงานนั้นเองเฮเลนได้เจอกับอลิสซึ่งอลิสก็ไต่ถามว่าเธอทำไมผิดนัดมากินข้าวบ้านฉันล่ะเฮเลนก็งงเธอไม่เคยไปรับปากอลิสก็บอกว่าฉันฝากมาท่าให้บอกเธอแต่เธอผิดนัดนี่สิฉันอลิสแบริงเป็นย่าของแจ็คสันเฮเลนตกใจมากที่ได้รับรู้ว่าแจ็คสันยังมีย่าอยู่แม่ผัวเธอคงไม่บอกละสิว่าฉันมีตัวตนเธอต้องระวังหล่อนเอาไว้นะแม่ผัวของเธอนี่ไม่ธรรมดาเลยขนาดงานแต่งนี้ยังไม่มีคำเชิญถึงฉันฉันถือวิสาสะมาเองอลิสกับเฮเลนพูดกันไม่ถึงไหนมาธาก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีและพาตัวคุณย่าอลิสไปเมื่อการแต่งงานจบลงแจ็คสันและเฮเลนก็กลับเข้าเมืองต่อในเย็นวันนั้นที่เฮเลนกลับบ้านคนเดียวเธอเจอเข้ากับเหตุการณ์ร้ายมีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านของเธอเอาละแม่สาวน้อยส่งเสียงพินนิดเดียวผมเชือดคุณทิ้งแน่คนร้ายได้ดึงจี้ห้อยคอของเธอถึงแม้เฮเลนจะบอกว่าเธอท้องอยู่คนร้ายก็ไม่ลังเลที่จะใช้มีดกรีดที่ท้องของเธอให้เธอเจ็บปวดและทรมานก่อนที่มันจะจากไป ทิ้งรอยแผลเอาไว้ ซึ่งเฮเลนก็รีบไปโรงพยาบาล กังวลมากว่าลูกในท้องจะเป็นอันตราย โชคดีที่ไม่ถึงแก่กรรม ทุกคนอย่างปลอดภัย มีแค่บาดแผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แจ็คสันได้พาภรรยากลับบ้าน และก็ต้องเจอเข้ากับเซอร์ไพรส์เนื่องจากมาธาได้มาโดยที่ไม่บอกกล่าว แถมยังจะเตรียมอาหารเอาไว้เสร็จสรรพมาธามาที่นี่เพราะมีธุระ เธอตัดสินใจจะขายฟาร์ม เนื่องจากดูแลไม่ไหว เลยมาปรึกษาแจ็คสันว่าควรขายไหม ซึ่งแน่นอนแจ็คสันไม่เห็นด้วย ฟาร์มนี้เป็นมรดกของเขาที่พ่อทิ้งเอาไว้ ไม่ใช่ของที่แม่จะมาผลาญเพื่อขายทิ้งแบบนี้ แม่ก็บอกว่าแม่ตัวคนเดียว ดูแลรักษาฟาร์มที่ใหญ่โตไม่ไหว ถึงแม้เราจะมีพื้นที่มากมาย แต่โรงเรือนคอกม้าต่างๆ ของเราก็เก่าสุดในตำบล ถ้าไม่ขายเพื่อเก็งกำไร แม่ก็คงบริหารเองไม่ไหว ถ้าลูกไม่อยากให้แม่ขาย ลูกก็กลับไปบริหารฟาร์มที่บ้านสิ ด้วยเหตุนั้นทำให้แจ็คสันและเฮเลนต้องปรึกษากัน ว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดี แจ็คสันก็อยากบริหารฟาร์มที่บ้านนะ แต่เขายังมีความหลังที่ยังไม่ลืมเลือน วันที่พ่อเขาตาย แจ็คสันโทษมาโดยตลอดว่าเป็นความผิดของตน ในวันนั้นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน แจ็คสันตัวน้อยหลบอยู่ใต้บันได เห็นพ่อกับแม่โต้เถียงเรื่องบางอย่าง ซึ่งแจ็คสันก็ได้แต่เหลือบมอง วันนั้นเองเขาได้เห็นว่าพ่อกำลังจะไปทำร้ายแม่ แจ็คสันเลยขัดขาพ่อ เพื่อไม่อยากให้พ่อไปทำร้ายแม่ทำให้พ่อตกลงมาจากราวบันได ถึงแม้ในตอนนั้นเขายังเป็นเด็ก7 ขวบที่ยังไม่รู้ประสีประสา แต่เมื่อโตมาเขาก็เข้าใจว่าสาเหตุที่พ่อตายเป็นเพราะเขา เมื่อแม่ได้เห็นร่างของพ่อแน่นิ่ง แม่ที่ถือกล่องเครื่องมือ และครีมถอดตะปู ถึงกับช็อกเมื่อได้เห็นว่าพ่อตายต่อหน้าต่อตา แจ็คสันได้บอกเล่าความจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งเฮเลนก็แนะนำว่าให้คุณ move on ได้แล้ว อดีตก็คืออดีต เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ ที่นั่นคือสถานที่แห่งความทรงจำของคุณ ถึงแม้จะดีหรือร้าย มันก็เป็นบ้านคุณ กลับไปจัดการบริหารบ้านของคุณกันเถอะทั้งสองได้ตัดสินใจกลับมายังบ้านนอก เพื่อให้แจ็คสันกลับมาเป็นลูกชาวไร่ ดูแลฟาร์มที่ใหญ่โต ซึ่งเขาก็ทำมันอย่างทีละเล็กทีละน้อย จนทุกอย่างเริ่มพัฒนา จากฟาร์มที่เก่า มีแต่บ้านเรือนที่ผุพังก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้แจ็คสันจะอยู่ในเมืองนาน แต่ยังไงเขาก็เป็นลูกชาวไร่ เป็นลูกที่เกิดมาในฟาร์มม้า ไม่แปลกที่เขาจะสามารถบริหาร และจัดการที่นี่ด้วยดี โดยที่มีมาธาคอยให้คำปรึกษา และในวันนั้นเอง มาธาก็มาคุยกับแจ็คสันว่าแม่มีเรื่องจะเล่านะตอนที่แม่ท้อง หรือผู้หญิงคนไหนก็ตามที่ท้อง เธอจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไป บางเรื่องอาจจะไม่มีเหตุผล ลูกก็คงต้องเข้าใจ บางทีผู้หญิงจะงี่เง่าบ้างตอนที่ตั้งครรภ์มันเป็นเรื่องเปราะบางอาทิเช่นเรื่องบนเตียง ยังไงก็ขอให้ลูกเข้าใจ ถ้าให้แม่แนะนำแล้วก็ ลูกควรแยกห้องนอนกับเฮเลนนะ มาธาได้บอกกล่าว แจ็คสันก็ตอบว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังไม่มีปัญหา ถ้ามีเดี๋ยวก็ค่อยหาทางแก้ต่อไป และแล้วในค่ำคืนนั้นเฮเลนจัดระเบียบบ้านเป็นภรรยาและลูกสะใภ้ที่ดีพยายามทำงานบ้านงานเรือนจนร่างกายเหน็ดเหนื่อยและต้องการการพักผ่อนเลยมานอนแช่อ่างเพื่อผ่อนคลายจังหวะนั้นเองมาท่าแม่สามีก็เอาชามาเสิร์ฟดูแลปฏิบัติเฮเลนซะดิบดีและมีเรื่องจะเล่าผู้หญิงโดยทั่วไปที่ท้องเราจะมีอาการหงุดหงิดง่ายโมโหไร้สาเหตุและจำไว้อย่างหนึ่งนะไม่ว่าแจ็คสันจะพูดหรือทำอะไรก็อยากให้เธอเข้าใจลูกชายฉันตอนที่เรามีท้องผู้ชายจะทำท่าแปลกๆฉันหมายถึงเรื่องบนเตียงนะสามีของฉันก็รักฉันมากแต่ตอนที่ฉันอุ้มท้องแจ็คสันมาธาพยายามเล่าเรื่องราวของตนแต่เฮเลนกลับบอกกล่าวว่าไม่มีปัญหาอะไรนอกจากไม่มีเวลาอยู่ตามลำพังแจ็คสันทำงานหนักเพื่อฟื้นฟูฟาร์มแห่งนี้ฉันเองก็พยายามอยากทำตัวให้มีประโยชน์บ้างงั้นเธอพักผ่อนเถอะนะเฮเลนเดี๋ยวฉันไปก่อนมาธาได้บอกลาเฮเลนก็ฝากมาธาไปบอกแจ็คสันว่าให้เรียกเขาขึ้นมาหน่อยเมื่อลงไปด้านล่างเธอกลับไม่บอกแจ็คสันให้ขึ้นไปแถมยังชักชวนลูกชายให้มานั่งก๊งด้วยกันหน่อยมาดื่มเป็นเพื่อนแม่หน่อยสิเมื่อเฮเลนลงมาชั้นล่างก็พบเห็นว่าสามีของตนนอนแน่นิ่งด้วยอาการเมามาธาก็บอกว่าเธอต้องเข้าใจงานฟาร์มมันหนักแจ็คสันคงเหนื่อยฉันลงมาก็อยู่ในสภาพนี้แล้วปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นและแล้วในวันต่อมาก็ถึงคราที่แจ็คสันต้องพาม้าคู่ใจไปออกงานซึ่งมาธาและเฮเลนก็ไปร่วมงานด้วยซึ่งนี่เป็นงานประกวดม้าสวยงามซึ่งม้าของแจ็คสันดูเหมือนจะคว้าแชมป์ใครเห็นก็ว่าชนะและในงานนั้นเองเฮเลนก็ได้พบปะชาวบ้านทั่วไปชาวบ้านต่างลือกันนาหูว่าเธอไม่ค่อยสบายจะมาที่งานนี้ทำไมเฮเลนก็งงฉันไปป่วยตอนไหนแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรสักหน่อยชาวบ้านก็บอกมาธาเป็นคนบอกกล่าวนะน้อยครั้งมากที่จะได้เห็นเฮเลนออกมานอกบ้านเนื่องจากมาธาชอบเป่าประกาศว่าเธอนั้นร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงซึ่งนั่นก็ทำให้เฮเลนงงเธอไม่สบายตอนไหนเนี่ยจังหวะนั้นเฮเลนเหลือบมองอลิสอยู่ใกล้ๆก็ว่าจะไปทักทายถึงแม้มาธาจะห้ามปรามแต่แล้วเมื่อเฮเลนไปได้ไม่ไกลมาธาก็ตะโกนเรียกเธออย่างดังทำให้ม้าแถวนั้นดีดด้วยความตกใจเฉียดหน้าเฮเลนไปนิดเดียวเฮเลนล้มกระแทกพื้นจนต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อมาดูว่าลูกในท้องยังปลอดภัยดีไหมโชคดีที่ยังไม่เป็นอะไรแถมคุณหมอฮิวยังทักทายว่าแน่ใจหรอเฮเลนว่าคุณจะทำคลอดที่บ้านมาธามาปรึกษาผมแล้วผมว่ามันไม่ดีนะมันเสี่ยงมากเกินไปเป็นอีกครั้งที่เฮเลนงงเธอไม่เคยมีความคิดว่าจะทำคลอดที่บ้านยังไงที่โรงพยาบาลมันก็ปลอดภัยกว่าอยู่ดีเฮเลนเริ่มสัมผัสได้ว่าแม่ผัวเริ่มเจ้ากี้เจ้าการเรื่องของเธอมากเกินไปด้วยเหตุนั้นในวันต่อมาเฮเลนเลยตัดสินใจไปหาอลิสเพื่อถามไถ่ว่าทำไมย่าอลิสถึงเคยเตือนว่ามาธานั้นเป็นยายตัวแสบไหนลองเล่ามาสิและทำให้เฮเลนทราบความจริง ว่ามาธานั้นเป็นแค่คนในไร่เธอมีความทะเยอทะยานจนสามารถเอาอกเอาใจเจ้าของไร่และมาเป็นคุณนายในไร่ได้หลังจากที่เธอได้สมบัติจากพ่อของแจ็คสันเฮเลนก็ทำการไล่แม่สามีออกมาจากไร่ของตนเองแต่ก่อนนั้นมาธาเป็นแค่คนเลี้ยงม้าคนขี้ม้าผสมพันธุ์ม้าแทบไม่มีอะไรดีฉันพลาดเองที่เลือกลูกสะใภ้ผิดเมื่อเฮเลนทราบความจริงกลับบ้านมาเธอก็แทบไม่อยากเสวนากับมาธาและดูเหมือนว่ามาธาเองก็จะสัมผัสได้ถึงท่าทีของเฮเลนที่เปลี่ยนไปทำให้ในค่ำคืนนั้นในเวลาที่ทุกคนหลับไหลมาธาตัดสินใจออกมานอกบ้านเพื่อมาหาคุณย่าอลิสแต่ไม่ใช่มาหาด้วยความคิดถึงแต่มาเพื่อข่มขู่ไม่ให้คุณย่าทำในสิ่งที่คิดมาธานั้นช่างร้ายกาจเห็นแม่สามีพิการเดินไม่ได้ก็ช่วยเติมน้ำเย็นระหว่างที่อลิสนอนแช่ขาอยู่ทำให้คุณย่าต้องทนความหนาวในเพียงลำพังจะตามให้คนมาช่วยก็ไม่ได้เนื่องจากมาธาได้บอกพนักงานว่าคุณย่ากำลังอาบน้ำอยู่ห้ามใครรบกวนมาธาดูภายนอกนั้นสะสวยยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ภายนอกนั้นเย็นเยือกร้ายกาจอย่างไรที่ตีตัดภาพมาที่เฮเลนเธอได้มาปรึกษากับแจ็คสันเรื่องที่คุณแม่มาธาเจ้ากี้เจ้าการเรื่องของเธอมากเกินไปเลยอยากจะพาแจ็คสันไปคุยกับคุณย่าอลิสสักครั้งแต่ทว่าแจ็คสันกลับไม่อยากเจอย่าเนื่องจากเขาไม่ค่อยลงรอยกับย่าสักเท่าไหร่ด้วยความเครียดที่เฮเลนมาปรึกษาแจ็คสันเลยไปบอกเรื่องราวนี้ให้กับมาธาผู้เป็นแม่ฟังแจ็คสันนั้นไม่ทันระวังว่าแม่ตัวเองร้ายกาจมากแค่ไหนทำให้ตอนนี้มาธาทราบความจริงทุกอย่างว่าอลิสได้บอกกล่าวอะไรกับเฮเลนและเฮเลนก็เริ่มหวั่นเกรงในตัวเธอแล้วเช่นกันมาธาเลยดำเนินการทำบางสิ่งที่เหนือความคาดหมายเมื่อสบจังหวะที่แจ็คสันไม่อยู่ในฟาร์มเฮเลนก็ออกไปเยี่ยมย่าอลิสมาธาก็ได้เตรียมงานบางอย่างในบ้านตัดภาพมาที่เฮเลนเธอมาบอกลาคุณย่าอลิสเนื่องจากเธอและแจ็คสันตัดสินใจจะกลับเข้าเมืองเพราะว่าตอนนี้เรื่องในไร่ฟาร์มมันก็เข้าร่องเข้ารอยถ้าไม่มีแจ็คสันสักคนก็คงไม่เป็นไรพวกเราเลยตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่ในเมืองอยากให้ลูกเติบโตในถิ่นที่เจริญคุณย่าอลิสก็เห็นดีเห็นงามเพราะไม่อยากให้เธออยู่ใกล้มาธามากเกินไปเฮเลนก็สงสัยว่าทำไมคุณย่าถึงเจ้าเกลียดจงชังมาธายิ่งนักคุณย่าก็พร้อมจะเล่าความจริงและความจริงนั้นทำให้เฮเลนเบิกเนตรเมื่อกลับบ้านมาเฮเลนต้องทนกินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกับมาธาโดยที่ตนไม่ชอบใจแถมมาธายังยัดเยียดให้เธอกินเค้กอีกทั้งที่เธอบอกว่าอิ่มแล้วแต่เธอก็ต้องรับมันมาตามมารยาทในส่วนแจ็คสันเขาก็ขมักเขม้นกับการทำงานอยากปิดจ็อบงานที่ไร่ก่อนจะจากลามาธาเองก็ไปสารภาพบาปที่โบสถ์เธอได้บอกเล่าความในใจเกี่ยวกับแผนที่เธอวางเอาไว้โดยที่เธอสารภาพกับความว่างเปล่าไม่มีบาทหลวงอยู่ที่อีกฝั่งตัดภาพมาที่เฮเลนก่อนนอนเธอรู้สึกใจคอไม่ดีเลยลุกขึ้นมากินเค้กที่มาธาตักให้ทำให้ในเช้าวันต่อมาเธอตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนเพลียเฮเลนเหลือบมองไปที่หน้าต่างก็เห็นว่าเรือนเล็กมีไฟเปิดอยู่น่าแปลกไม่มีแขกมาสักหน่อยทำไมไฟถึงเปิดได้ด้วยความสงสัยเฮเลนเลยดึงตรงไปที่นั่นเมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอก็ต้องตกใจ เนื่องจากห้องนี้ถูกประดับประดาด้วยของเล่นเด็กเตียงนอนแบบโยกได้นี่เป็นห้องสำหรับเด็กทารกเมื่อเธอเปิดลิ้นชักขึ้นมาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ในนั้นนั่นคือจี้ห้อยคอของเธอที่ถูกปล้นก่อนหน้านี้แล้วไฉนมันมาถึงอยู่ที่นี่ได้ไม่ทันที่จะแถลงไขความจริงมาธาก็ได้ปรากฏออกมาเอ้าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงเฮเลนฉันก็ว่าจะเซอร์ไพรส์เธอสักหน่อยเพื่อต้อนรับหลานไงเป็นอีกครั้งที่เฮเลนตกใจกับการทำอะไรโดยพลการของแม่สามีไม่เคยปรึกษาเลยสักคำทั้งที่พวกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายกลับไปอยู่นิวยอร์กแต่มาธานั้นไม่เคยฟังชอบทำตามแผนของตนไม่ปรึกษาใครไม่เห็นหัวใครเลยสักคนอ้างว่าทำเพื่อลูกอ้างว่าทำเพื่อรักแต่ก็ไม่เคยสนจิตใจลูกหรือเห็นหัวสะใภ้อย่างเฮเลนเลยแต่น่าแปลกจี้ห้อยคอของเธอที่ถูกปล้นไฉนมันอยู่ที่นี่เฮเลนซ่อนมันเอาไว้ในกำมือเพื่อไม่ให้มาธาเห็นและขอให้มาธาพยุงเธอกับเรือนใหญ่ให้ทีดูเหมือนว่าเธอจะอ่อนแรงแต่เมื่อถึงกลางทางเฮเลนก็เกิดปวดศีรษะขึ้นมาและขอร้องให้มาธาไปเอาน้ำให้หน่อยเมื่อมาธาไม่อยู่เฮเลนก็ใช้โอกาสนั้นในการหนีไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปมาธามีความลับเยอะเหลือเกินเธอวิ่งหนีขึ้นรถและขับออกไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าเมื่อไปถึงประตูไร่มันถูกปิดล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาทำให้เธอต้องวนกลับมาเพื่อหาทางออกจากประตูหลังและที่นั่นเองเธอก็ไปถึงโรงเชือดไก่เห็นชายฉกรรจ์ผู้ใจดีที่เธอเคยถามทางก่อนหน้านี้เลยเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือและเจ้าของโรงเชือดก็ทักทายเธออย่างสุภาพว่าเป็นไงบ้างล่ะแม่สาวน้อยประโยคคำว่าแม่สาวน้อยทำให้เฮเลนนึกถึงวันวานวันที่เธอโดนปล้นและชิงทรัพย์ประโยคนี้มันคุ้นเคยทั้งน้ำเสียงและลักษณะของคนที่พูดเธอเลยจำได้ทันทีว่าคนนี้แหละที่ทำร้ายเธอในวันนั้นทำให้เธอรีบปิดกระจกและขับรถหนีออกไปเส้นทางทุกเส้นทางถูกปิดล้อมในเมื่อขับรถไม่ได้เดินไปก็ได้เว้ยเฮเลนเดินร่อนเร่อยู่ตามป่ามองหาถนนเพื่อหาทางออกและแล้วก็เจอถนนหลวงสักทีเธออ่อนแรงและเหนื่อยล้าหลังจากที่เดินมานานท้องแก่แบบนี้คงลำบากน่าดูและแล้วก็มีคนมาช่วยเหลือแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดคนที่ขับรถมาไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือมาธาได้พาตัวเธอกลับบ้านเนื่องจากเห็นเธออ่อนเพลียเมื่อมาถึงที่บ้านอาการเฮเลนก็ไม่สู้ดีเนื่องจากเธอปวดท้องอย่างหนักและแล้วน้ำคร่ำของเธอก็ได้แตกงานนี้มาธาเลยอาสาเป็นหมอในการทำคลอดเองมาธาตะโกนให้เธอเบ่งทั้งที่เฮเลนจะไม่ไหวแล้วมาธาก็ไม่สนให้เธอเบ่งลูกเดียวในขณะที่เมียและแม่กำลังวุ่นวายแจ็คสันก็หมกมุ่นกับการแข่งม้าเนื่องจากในวันนี้ม้าของเขาได้ลงสนามและเขาก็วางเดิมพันเอาไว้เยอะซะด้วยสิแต่ถึงกระนั้นแจ็คสันก็ไม่ลืมที่จะโทรกลับมาบ้านเพื่อถามไถ่ว่าเฮเลนเป็นยังไงบ้างแต่ทว่าคนที่รับสายกลับเป็นมาธาในขณะที่เฮเลนร้องขอความช่วยเหลือมาธาก็เอาโทรศัพท์ไปคุยอีกห้องและบอกว่าไม่มีอะไรทุกอย่างปกติลูกไม่ต้องรีบกลับบ้านก็ได้นะเสร็จงานแล้วค่อยกลับมาธากีดกันไม่ให้เฮเลนกับแจ็คสันได้คุยกันจนท้ายที่สุดเฮเลนก็สามารถคลอดลูกออกมาเป็นบุตรชายมาธาดีใจมากหลานของเขาหน้าตาเหมือนแจ็คสันไม่มีผิดเฮเลนก็อยากจะขออุ้มลูกแต่มาธาก็ไม่อนุญาตอ้างว่าเธออ่อนแรงเกินไปเดี๋ยวจะอุ้มลูกไม่ดีตัดภาพมาที่แจ็คสัน เขาได้เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วและกำลังดิ่งตรงกลับมาที่ไร่ในส่วนของเฮเลนกับมาธาเฮเลนนั้นอ่อนแรงและอ่อนล้าเธอแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกแต่แทนที่มาธาจะดูแลเธอก็ไม่สนลูกสะใภ้ผู้นี้เนื่องจากได้หลานแล้วเธอมันก็แค่เครื่องปั๊มลูกไม่จำเป็นอีกต่อไปและมาธาก็ได้จัดเตรียมยาเพื่อฉีดให้กับเฮเลนแต่เฮเลนนั้นไหวตัวทันปัดยานั้นทิ้งไปและในจังหวะนั้นเองมาธาก็ได้เห็นว่าในกำมือของเฮเลนมีจี้ห้อยคออยู่ทำให้มาธารู้ตัวว่าตอนนี้เฮเลนเข้าใจทุกอย่างแล้วเธอต้องรีบกำจัดเฮเลนก่อนที่ความลับจะถูกเปิดเผยแต่ไม่ทันจะลงมือแจ็คสันก็กลับเข้ามาพอดีมาธาเลยไปรับหน้ากับแจ็คสันโดยการหลอกล่อด้วยเด็กทารกนี่ไงแจ็คสันลูกของเธอเป็นเพศชายหน้าตาเหมือนลูกเลยนะจิ้มลิ้มหน้าดูเลยแจ็คสันเป็นห่วงเฮเลนมากแต่มาธาบอกว่าเฮเลนต้องการพักผ่อนเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยละกันเวลาล่วงเลยจนตกดึกเฮเลนหลับไหลด้วยความเหนื่อยล้ามาธาก็ใช้โอกาสนั้นในการไปลอบฆ่าแต่ทว่าก็ลงมือไม่ได้เนื่องจากในห้องมีแจ็คสันนอนเฝ้าอยู่ทำให้ในค่ำคืนนี้เฮเลนก็รอดพ้นไปจากวิกฤตในเช้าวันต่อมาเธอลืมตาตื่นก็เห็นว่าแจ็คสันกำลังโอบอุ้มเด็กน้อยที่เธอเรียกว่าลูกอยู่ซึ่งสำหรับเธอนั้นเป็นภาพที่น่าตาตรึงถึงแม้ก่อนหน้านี้เธอจะรอดอย่างหวุดหวิดจากเหตุการณ์วิกฤตก็ตามสามแม่ลูกได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกอย่างช่างผาสุกแต่เฮเลนก็นึกขึ้นในใจว่ามันจะไม่จบแน่ตราบใดที่มาธายังไม่โดนจัดการเธอเลยจัดเตรียมทุกอย่างซะเพียบพร้อมวางแผนทุกอย่างในหัวก่อนจะลงไปเผชิญหน้าแม่สามีอรุณสวัสดิ์ค่ะโทษทีที่ลงมาช้าฉันตื่นสายนอนหลับเป็นตายยังกระโดนวางยาเลยเฮเลนได้กล่าวทักทายทุกคนในยามเช้าซึ่งประโยคนั้นก็ทำให้มาธาหวาดกลัวและเฮเลนก็ได้เปิดประเด็นตอนนี้แจ็คสันก็เป็นพ่อคนแล้วเขาควรโฟกัสเรื่องอนาคตและลืมอดีตที่บอบช้ำอย่างเช่นเรื่องที่ฝังใจเขามาโดยตลอดนั่นก็คือเรื่องการตายของพ่อเขาแจ็คสันควรรู้ความจริงว่ามันเกิดขึ้นอะไรในค่ำคืนนั้นแจ็คสันคุณอย่าโทษว่าเป็นความผิดคุณเลยที่พ่อคุณตายเนื่องจากฉันได้รู้มาแล้วพ่อคุณไม่ได้ตกบันไดตายง่ายๆหรอกแต่เขาโดนกระแทกอย่างหนักโดยอุปกรณ์เหล็กที่มองหาได้ทั่วไปในฟาร์มแห่งนี้นั่นก็คือคีมถอนตะปูจากผลชันสูตรบันทึกเขียนไว้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกระแทกหน้าอกเขาอย่างกระหน่ำซ้ำไปซ้ำมาจนเขานั้นขาดใจตายซึ่งประโยคนั้นทำให้แจ็คสันนึกย้อนถึงอดีตเขาจำได้อย่างแม่นยำคือแม่ถือเครื่องมือนี้ในมือก่อนที่จะกอดผมในวันนั้นตอนที่แม่ทำมันตกลงพื้นมันก็มีเสียงดังกึกก้องทั่วบริเวณเฮเลนเลยสาธิตดูว่าถ้าปล่อยมันลงพื้นมันจะมีเสียงยังไงซึ่งเสียงนี้มันก็คุ้นเคยมากสำหรับแจ็คสันมาธาเริ่มออกอาการมีพิรุธบอกว่าแจ็คสันอย่าฟังมันนะลูกเธอเป็นบ้าไปแล้วเธอสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็กทำให้เธอกูเรื่องนี้ขึ้นมาฉันรู้ทันผู้หญิงคนนี้นะลูกลูกไม่รู้หรอกว่าหล่อนคิดจะทำอะไร แม่ถืออุปกรณ์นี้อยู่ในมือก็จริงแต่บ้านเราก็มีอยู่ตั้งหลายอันลูกจำเหตุการณ์วันนั้นได้จำที่พ่อตกบันไดได้ใช่ไหมใครที่ตกลงไปแบบนั้นก็อาจจะตายได้นะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แม่ไม่ได้ฆ่าพ่อลูกสักหน่อยเฮเลนก็ใส่ยิ้มออกมามาท่าไม่มีใครบอกสักหน่อยว่าคุณฆ่าพ่อแจ็คสันอย่าร้อนตัวสิไม่มีใครกล่าวหาคุณมันก็ปกติแหละมีเมียเยอะแยะที่มีชู้และไม่ได้ฆ่าผัวแจ็คสันก็งงแม่ไม่เคยมีชู้พ่อต่างหากที่มีชู้ชู้ของพ่อชื่อว่าโรบินเฮเลนก็บอกคิดดีๆแจ็คสันโรบินนั้นชื่อผู้หญิงหรือชื่อผู้ชายพ่อคุณน่ะรักเดียวใจเดียวไม่เคยเลวแลใครแม่คุณต่างหากล่ะที่มีชู้พ่อคุณโมโหมากที่แม่คุณมีชู้มาท่าเลยตัดสินใจฆ่าพ่อคุณเพื่อลบหลักฐานทุกสิ่งถ้าไม่เชื่อฉันจะลองโทรหาโรบินเมื่อกี้ฉันเพิ่งคุยกับเขาเขาช่วยยืนยันได้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงจะลองโทรไหมล่ะทันทีที่เฮเลนยกโทรศัพท์ขึ้นมาธาก็มาขัดขวางทันทีอย่าโทรหาเขาอย่าโทรหาโรบินเฮเลนก็เอะใจมาธาคุณเรียกโรบินว่าเขาแสดงว่าเขาเป็นผู้ชายหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องตกใจเนื่องจากโรบินเพิ่งตายเมื่อปีที่แล้วถึงแม้ทุกสิ่งอย่างที่เฮเลนได้พูดมาทั้งหมดจะไม่มีหลักฐานแต่สีหน้าและอาการของมาธานั้นแสดงอาการอย่างเห็นได้ชัดแจ็คสันรู้จักแม่ดีแม่ของเขากำลังโลกทำให้แจ็คสันเริ่มเชื่อในสิ่งที่เฮเลนพูดถึงแม้ผู้เป็นแม่จะขอร้องอ้อนวอนอธิบายเยี่ยงไรแจ็คสันก็ไม่เชื่ออีกต่อไปขณะเมียตบหน้าแม่ต่อหน้าต่อตาแจ็คสันก็ไม่เอื้อมมือไปช่วยแม่และทิ้งให้ผู้เป็นแม่ตรอมใจตายอย่างช้าๆและทุกข์ทนทรมานท้ายที่สุดแจ็คสันเฮเลนและทารกน้อยก็ได้ไปเจอครอบครัวที่แท้จริงครอบครัวที่รักเขาจากใจจริงนั่นก็คือคุณย่าอลิสเจ้าของทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในไร่ผู้ที่ก่อตั้งฟาร์มม้าแห่งนี้และฟาร์มแห่งนี้ก็จะเป็นมรดกสืบทอดต่อไปโดยที่ไม่มีมาธามายุ่งเกี่ยวและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย